ในกล่องทึบแสง เป็นลำดับต่อไปครับ ได้แก่ลำดับที่ 1 ครับ ได้แก่นางพวงแก้วพรหมมิตรดังนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการการสมัครก่อน 8:30 นที่มาลงทะเบียนได้แก่คุณสมเกียรติครับ เอาละครับต่อไปครับไปกันที่อำเภอเมืองน่าน ตอนนี้หมายเลขของลำดับนะครับทั้ง2ลำดับได้ถูกหย่อนลงในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับขอเชิญ อำเภอเมืองน่านเขตเลือกตั้งที่2นะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับผู้อำนวยการกองการ และลำดับที่3ครับที่1ก็คือภายในตึกอำนวยการของอบจ.น่านทั้ง3ชั้นนะครับจุดที่2ก็
ใบรับรองอยู่ใช่ไหมคะ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวอย่างหลักนะ
เดี๋ยวนะ
ผู้สมัครรับเลือกตั้ง1ท่าน มีผู้ติดตาม1ท่านผู้สมัครผู้ติดตามผู้ช่วยนะครับกองเชียร์ ตลอดจนทีม
พร้อมนะครับ 1 2
เอาเบอร์สามเบอร์สามโชว์หน่อยเบอร์สาม สามไหนท่าน
เลขสาม ผมเป็นเลขหนึ่งมันชงมันบดอันนั้นบ่ได้
ผู้เพียงเขต2นะครับมีอยู่2ท่านตอนนี้ นั่งด้านหน้าเรียบร้อยจับสลากนะครับ
เบอร์อะไร เรา
ใน ภาชนะทรงกลมทึบแสงนะครับเพื่อที่จะหย่อนลงในกล่องได้แก่คุณเสรีชัยพงศ์นะครับทั้งสองท่านแสดงความจำนงจะเข้าสู่สำหรับผู้ช่วยผู้สมัครท่านเตรียมตัวไว้เลยนะครับตอนนี้เป็นภูเพียงเขต2นะครับ คุณณัฐนาคินสิทธิยศและคุณเสรีชัยพงศ์
การรับสมัคร ทั้งนายกและก็ส.อบจ.จังหวัดน่านนะครับ ก็มีว่าที่ผู้สมัครได้มาก่อนเวลาก็หลายๆท่านนะครับสำหรับนายกนะครับก็มาก่อนเวลา 8:30 นี่
ในขณะนี้หมายเลขของผู้สมัครทั้งสองท่านได้ถูกหย่อนลงในกล่อง
3 ท่านนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ทำการ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับขอเชิญ
จับฉลากไปแล้วเนื่องจากว่าผู้สมัครมาไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ ก็จับฉลากไปแล้วก็มีอยู่
นายณัฐนาคินสิทธิยศ
3 ท่านนะครับ
เป็นคนแรกที่จับสลาก
ก็เป็น ลำดับที่ 1 2 3นะครับแล้วก็กำลังไปยื่นใบสมัครอยู่ส่วนของแต่ละอำเภอบางอำเภอก็มาอยู่คนเดียวนะครับ
ลำดับในการยื่นใบสมัครนะครับ
ก็ให้ไปสมัครเลยไม่ต้องจับฉลาก
คุณณัฐนาคินเปิดได้เลยนะครับ
แต่บางอำเภอขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการจับฉลากอยู่นะครับ ซึ่งก็ตกลงกันไม่ได้นะครับ
และลำดับในการยื่นใบสมัครของคุณณัฐนาคินได้แก่ลำดับที่
ซึ่ง หลังจากนี้นะครับก็ถึงวันที่ 27 นะครับ ถ้าผู้ที่ยังมีความสนใจที่จะรับ
1นะครับคุณณัฐนาคินแสดงให้สาธารณชนได้เห็นสักนิดหนึ่งนะครับ
สมัครไม่ว่าจะเป็นนายกหรือสอบจนะครับ ก็มาได้ถึง
ลำดับที่1นะครับ
4 โมงครึ่ง ของวันที่ 27 วันศุกร์นะครับซึ่งหลังจากนั้นก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับผู้สมัครทั้งหลายวันที่ 28 ในสำนักงานกกตจังหวัดน่านนะครับก็จะจัด
ขอเชิญคุณเสรีชัยพรหมครับ ผู้ช่วยของคุณณัฐนาคินและผู้ช่วยของคุณเสรีเชิญเลยนะครับ
ให้ความรู้แก่ผู้สมัครทั้งหมดนะครับ
อำเภอภูเพียงเขต2 ครับ
ทุกท่านนะครับ ในที่โรงแรมเทวราชเกี่ยวกับข้อห้ามต่างๆการติดตั้งป้ายประกาศ
เป็นลำดับที่ 2 นะครับในการยื่นใบสมัคร
อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 28 ธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่
ต่อไปครับเป็นอำเภอท่าวังผาเขตเลือกตั้งที่ 2นะครับ
8 โมงครึ่งเป็นต้นไปที่โรงแรมเทวราชนะครับ สำหรับในส่วนของ พอปิดรับสมัครวันที่ 27 นะครับ ก็จะทางผอ.
ขอเชิญนางสาวออนประภาพุทธหมื่น
กกต. อบจ.
และนายแดนไทยตะวิชัยครับ
นะครับ ก็คือปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านนะครับ ก็จะตรวจสอบคุณสมบัติและหลักทรัพย์ต้องห้ามนะครับภายใน 7วัน
ท่านครับถ้าผมออกนามท่านคลาดเคลื่อนไปท่านรีบทักท้วงได้เลยนะครับจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับทั้งสองท่านได้มีการ
ก็จะไปตกวันที่ 3 นะครับก็จะประกาศรายชื่อว่า บุคคลใดที่จะมี คุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามก็จะประกาศเป็นผู้สมัคร
พูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วหรือยังครับว่าลำดับจะเป็นไปตามลำดับการลงทะเบียนหรือเข้าสู่การจับสลากครับ
ส่วนบุคคลใดที่ไม่มีรายชื่อเป็นผู้สมัครนะครับก็สามารถไปยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานกกต.จังหวัดน่านนะครับภายใน 3วัน
จับสลากนะครับ
นับแต่วันที่ประกาศรายชื่อนะครับ ซึ่งทางสำนักงานกกต.จังหวัดน่านก็จะมีคณะกรรมการวินิจฉัยสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ท่านผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่จะได้นำรายชื่อทั้งสองท่าน
อยู่นะครับก็จะวินิจฉัยแล้วก็ส่งไปให้กกต.ส่วนกลางนะครับกกต.ส่วนกลางเห็นยังไง
หย่อนลงในภาชนะทึบแสงนะครับทั้งสองหมายเลขเลยครับทั้งสองท่านนะครับ
จะให้ ใช้เป็นผู้สมัครหรือจะเห็นด้วยกับทางอบจ.ก็แล้วแต่นะครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้หมายเลขนะครับ
ก็จะรีบวินิจฉัยให้โดยเร็วที่สุดครับ